สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันในช่องพุงสะเทือนนะครับ วันนี้ผมจะพามารู้จักกับตัวเจ้าหนอนแมลงวันลายนะครับ หนอนแมลงวันลายก็จะเป็น แมลงวัน อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่ไม่มีพาหะนำโรคนะครับ ก็มีทั่วไปตามบ้านเรือนเราเนี่ยแหละครับ ในเวลาฟักตัวเป็นตัวหนอนนะครับ ก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณ 18-20 วันนะครับ แล้วก็ เข้าดักแด้นะครับ เป็นเวลาประมาณ 15 วันนะครับ ส่วน ออกจากดักแด้นะครับ มาเป็นตัวแมลงนะครับ จะใช้เวลา 12 วันนะครับ เขาถึงจะตายนะครับ ก็จะเป็น ตัวแมลงนะครับ ประมาณ 3-4 วันนะครับ แล้วก็ ผสมพันธุ์กันนะครับ แล้วก็ประมาณ 3-4 วันเขาจะวางไข่นะครับ พอวางไข่ปุ๊บเขาก็จะตายทันทีเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากมหาลัยแม่โจ้ด้วยนะครับ ส่วน จะ ให้ละเอียดกว่านี้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เพื่อที่เพื่อนๆจะไปศึกษาเรื่องหนอนแมลงวันลายเนาะ หากเรามีต้นทุนนะครับ เราจะซื้อเป็นตัวแม่พันธุ์มาเลี้ยงเลยก็ได้นะครับ เขาก็มีแบ่งขายกันนะครับ เข้าไปในเพจ Facebook เลี้ยงหนอนแมลงวันลายได้นะครับ เพื่อนๆ แต่ ผม ไปดูแล้วก็ราคาก็ค่อนข้างจะสูงนะครับ ผมก็เลยจะทดลองการดักจากธรรมชาติดูก่อนนะครับ ก็ผมได้ซื้อลำมานะครับลำนี้ซื้อมาจาก โรงสีข้าวนะครับ จะมีราคาถูกหน่อยนะครับ จะเป็นยำลำละเอียดนะครับ แต่ว่าก็ ผมจะเรียกว่าลำหยาบนะครับ มันไม่ละเอียดเหมือนที่เราซื้อตามร้านอาหารไก่อาหารสัตว์นะครับ แล้วก็กะละมังนะครับ ก็ถ้า ต้นทุนก็ประมาณ 20 บาทนะครับกะละมัง ส่วน ลำผมซื้อมาในกิโลละ 8 บาทนะครับ 8 บาทนี้กระสอบนี้ก็ประมาณ 5 กิโลนะครับ ตกประมาณ 40 บาทนะครับ ก็จะมาแบ่งใส่กะละมังได้ประมาณ 4 กะละมังนะครับ ก็ใช้กะกะเอานะครับ ไม่ต้องชั่งไม่ต้องวัดให้มันยุ่งยากนะครับ กะกะเอาครับ มากน้อยก็แล้วแต่ ปริมาณที่เราได้มานะครับ อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นกากน้ำตาลนะครับ ก็หาซื้อได้ตามร้านเกษตรทั่วไปนะครับ อันนี้ขวดนี้ประมาณขนาด 1 ลิตรนะครับ ก็ราคาที่ผมซื้อมาก็ 29 บาทนะครับ บางที่ก็รู้สึกจะโกลบอลเฮาส์หรือที่ไหนนะครับ ผมเคยเห็นมันแค่ 20 บาท 25 ไม่ถึงนะครับ ก็วิธีใส่ก็กะกะเช่นเดิมนะครับ ใส่ดูไปก่อนนะครับ แล้วก็ ลองผสมดูนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่น้ำลงไปนะครับ ค่อยๆใส่นะครับ เพื่อนๆก็ ใส่ลงไปแล้วก็ขยำขยำนะครับ ไม่ต้องใส่ทีเดียวหมดนะครับ ค่อยๆใส่ทีละหน่อยทีละหน่อยนะครับ ก็มันไม่ค่อยหอมนะครับ ก็เติมลงไปอีกหน่อยนะครับ ให้มีกลิ่นที่แรงนิดนึงนะครับ เติมน้ำนะครับ วิธีกะให้พอดีนะครับ ก็ขยำขยำนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรา จับขึ้นมานะครับ บีบดูนะครับ เวลาบีบก็จะให้มีน้ำย้อย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เกลี่ยๆให้ดูสวยงามนิดนึงนะครับ จริงๆก็ไม่ได้เกี่ยวนะครับ แต่ก็ให้มันดูเรียบร้อยหน่อยนะ ก็ขออนุญาตตัดภาพมาเลยนะครับผมทำเตรียมไว้ได้4กะละมังนะครับสำหรับต้นทุนที่แจ้งไปข้างต้นนะครับ ก็ แล้วก็อีกหนึ่งวัสดุที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นสแลม นะครับ เป็นหรือว่าเพื่อนๆจะมีผ้าลี่สี เขียวเนาะสีน้ำเงิน ก็เอามาวางไว้ด้านบนนะครับ ปิดๆนิดนึงนะครับ จริงๆก็ได้ประโยชน์2อย่างนะครับ ตัวสแลมนี้ ช่วยบังให้อาหารไม่แห้งเร็วจนเกินไปนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เวลา แมลงเขามาวางไข่นะครับ เขาจะมาวางไข่บนตะข่ายด้านบนนี้นะครับ เขาจะไม่วางไข่ โดยตรงลงไปที่อาหารนะครับ ส่วนเวลาที่เรานำไปวางตามจุดต่างๆนะครับ เราก็หาอะไรมาปิดมาบังลมอีกทีนึงนะครับ แล้วก็เว้นช่องไว้ให้แมลงเขาเข้าไปไข่นะครับ นิดนึงนะครับ นิดเดียวเขาก็ รูนิดเดียวเขาก็เข้าไปได้แล้วนะครับ ไม่ต้องเปิดแง้มไว้มากนะครับ อาหารเรามันจะแห้งไวมากนะครับ ส่วนกระมังทั้ง4กระมังก็ผมจะเอาไปวางตามจุดต่างๆนะครับ ให้ห่างกันหน่อยนะครับ อันนี้ก็วางไว้ที่สวนนะครับ ส่วนตรงนี้ก็วางไว้ที่ข้างห้องพ่อนะครับ <laughs> ก็ หาจุด ต่างๆนะครับ เผื่อจุดนี้ไม่มีเนาะก็ เอาไปเผื่อจะมีจุดอื่นนะครับ ที่มันมีตัวแม่พันธุ์นะครับ บางที่อาจจะไม่มีนะครับเพื่อนๆก็ต้องลองดักดูนะครับถ้าไม่มีก็ต้องยอมลงทุนซื้อแม่พันธุ์นะครับ ซึ่งผมว่าก็คุ้มนะครับสำหรับการลดต้นทุนอาหารสัตว์ในภายภาคหน้านะครับ ก็หาวัสดุอะไรที่เหลือใช้นี่นะครับ ปิดคุมเขาไว้นะครับ กันทั้งแมลงกันทั้ง หมาแมวมาคุ้ยนะครับ กันนกกัน หลายๆอย่างนะครับเป็น เขาจะมาคุ้ยเขี่ยนะครับ ตัวนี้ก็ กะละมังนี้กะละมังสุดท้ายนะครับ ที่มาวางไว้นะครับก็สังกะสีคลุมเข้าไว้นะครับเดี๋ยวก็ สังกะสีมีรูนะครับ แล้วก็มุด เข้าไปตามรูได้นะครับแมลงนี่ ก็ขอตัดภาพผ่านไป7วันเลยนะครับก็เข้ามาเปิดดูนิดนึงนะครับ ก็ ที่เห็นนะครับจะมีแต่มาหนอนแมลงวันบ้านนะครับที่ เห็นนะครับตัวขาวๆเห็นไหมครับ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่หนอนแมลงวันลายนะครับ ก็ปิดไว้นะครับ อีกประมาณสัก7วันนะครับ ผ่านไปเป็น15วันนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆสำเร็จไป1กะละมังนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ กะละมังนี้นะครับผมแอบมาแง้มดูแล้วนะครับเมื่อกี้มีตัว นี่ โอ้โห เยี่ยมเลยครับกะละมังนี้เดี๋ยวผมเอาไปเพาะพันธุ์ได้เลย โอ้โหสุดยอดครับ ก็ผมนับวันนะครับ กระมังที่ผมไปเก็บมาเมื่อครั้งก่อนนะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับก็ไม่ประสบผลสำเร็จเนาะไม่เจอ ตัวแมลงวันหนอนแมลงวันลายเนาะ กระมังนี้ที่เราไปเปิดกันมาสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะพามาเปิดอีกหนึ่งกระมังนะครับ รวม กระมังนี้จากกระมังที่จะไปเปิดนะครับรวมแล้วทั้งหมด15วันนะครับ กี้ผมแอบแง้มดูแล้วนะครับมีตัวครับ แล้วก็เห็น ตัว แมลงวันลายด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูนะ นี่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  เพื่อนๆเห็นไหมครับนี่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  เดี๋ยวนะ เขากำลังวางไข่เลยนะ เมื่อกี้บินออกไปตัวหนึ่งนะครับตอนที่ผมเปิดนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะพาเปิดให้ดูนะครับไม่เป็นไรนะครับ ก็อาจจะบินหนีไปนะครับตัวนี้ นี่ครับเพื่อนๆ โอ้โห ประสบผลสำเร็จครับ สรุปแล้วนะครับ สูตรที่ผมได้ทำไปนะครับ สามารถดักแมลงวันได้จริงนะครับ สามารถดักหนอนแมลงวันลายได้จริงนะครับ เดี๋ยว ผมจะต้องเตรียมผ้ามุ้งแล้วนะครับ โอ้ดีใจครับ ประสบผลสำเร็จครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้แค่แต่เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็จะเป็นการสอนวิธีการผสมอาหารเพื่อดักหนอนแมลงวันลายนะครับ ส่วน EP 2 จะเป็น EP ที่เราได้ตัวหนอนมาแล้ว เราจะนำไปทำอย่างไรต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็น EP ที่ 2 นะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ